Exclusive Villa ติดถนนใหญ่พรานนกพุทธมณฑลสาย 4 โครงการที่จะมอบความเป็นส่วนตัวด้วยจำนวนยูนิตพักอาศัยเพียงแค่ 59 ยูนิต และการวางผังตัวบ้านให้เป็นบ้านแปลงมุงทุกหลัง รวมไปถึงการจอดรถที่สามารถรองรับได้สูงสุดถึง 5 คัน พร้อมรางวัลการันตี Best Luxury Housing Development Bangkok Highly Recommended Thailand Property Award ปี 2022 และ A Certified โครงการที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมโดย IFC World Bank ค่ะ วันนี้กิฟและ HOMENAYOO พาทุกคนมาชมโครงการ Monsane Exclusive Villa ราชพฤกษ์ปิ่นเกล้าจากบริษัท Siamese Asset จำกัดมหาชน ผู้ซึ่งเป็น Developer ชั้นนำของประเทศไทยที่มีความเชี่ยวชาญและความเข้าใจในด้านอสังหาอย่างลึกซึ้ง และยังมี Co-founder คือคุณขจรสิทธิ์สิ่งสรรเสริญ ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้งบริษัทฤทธาจำกัด ผู้รับเหมาและวิศวกรรายใหญ่ของประเทศไทย ผู้ที่อยู่เบื้องหลังอาคารและโครงการชั้นนำมากมายนับไม่ถ้วนค่ะ สำหรับทำเลที่ตั้งของโครงการนี้นะคะจะอยู่บนถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย 4 ช่วงระหว่างถนนกาญจนาภิเษกและถนนพุทธมณฑลสาย 2 ช่วงที่อยู่ใกล้กับถนนราชพฤกษ์ด้วยค่ะ และเป็นโครงการที่สามารถเข้าออกได้2ฝั่ง สามารถเข้าจากถนนบางแวกก็ได้ทำให้ตัวโครงการมีตัวเลือกในการเดินทางหลากหลายนะคะสามารถเชื่อมต่อกับถนนเส้นทางหลักได้ไม่ว่าจะเป็นถนนพุทธมณฑลสาย 2 ถนนกาญจนาภิเษกถนนบรมราชชนนี และยังสามารถวิ่งตรงไปโซนของแยกไฟฉาย วิ่งต่อไปถึงโซนศิริราชได้อย่างรวดเร็ว หรือแม้แต่การเดินทางไปยังโซน CBD อย่างสาทรในช่วงที่การจราจรเป็นปกติก็ใช้เวลาประมาณ 15 นาทีเท่านั้นค่ะ นอกจากนั้นยังมีตัวเลือกในการเดินทางด้วยรถไฟฟ้านะคะ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะใช้ MRT ก็สามารถไปที่สถานี MRT หลัก 2 ได้ระยะทางจากโครงการประมาณ 7 กิโลเมตร หรือถ้าอยากใช้ BTS ก็สามารถไปที่ BTS บางหว้า ในระยะทางจากโครงการประมาณ 11 กิโลเมตรค่ะ สามารถให้คนที่บ้านขับรถไปส่งได้ในระยะทางที่ไม่ไกล และยังเป็นทำเลที่อยู่ใกล้กับสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นฟู้ดวิลล่า เดอะเซอร์เคิลราชพฤกษ์ เดอะพาซิโอกาญจนาภิเษกหรือถ้าลงมาทางฝั่งเพชรเกษมก็จะมีทั้งซีคอนบางแค เดอะมอลล์บางแค ตลาดบางแค รวมไปถึงมีโรงเรียนนานาชาติชั้นนำหลายแห่งให้เราเลือกส่งบุตรหลานไปเรียนได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนอนุบาลนานาชาติเคนซิงตัน โรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์ โรงเรียนเพลินพัฒนา หรือแม้แต่มหาวิทยาลัยมหิดลเนี่ยก็เรียกว่าอยู่ในระยะที่สามารถขับไปเรียนได้สะดวกค่ะ ส่วนรูปแบบของตัวโครงการนี้นะคะเป็นโครงการบ้านเดี่ยวหรูหลังใหญ่ ออกแบบในสไตล์ modern European classic พื้นที่ดินของโครงการรวมประมาณ 33 ไร่ค่ะ และบ้านที่นี่ทุกหลังจะตั้งอยู่บนที่ดิน 100 ตารางวาขึ้นไป กับพื้นที่ใช้สอยเยอะถึง 434 ตารางเมตร ถึง 628 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4-5 ห้องนอน 5-6 ห้องน้ำ จอดรถได้ 4-5 คัน มาพร้อมห้องแม่บ้าน 1-2 ห้อง และยังมีไซมิเทคโนโลยีนะคะ ที่ช่วยให้การอยู่อาศัยสะดวกสบายครบรอบด้าน กับความเป็นส่วนตัวสูงที่นี่มีเพียงแค่ 59 ยูนิตเท่านั้น แต่มาพร้อมพื้นที่ส่วนกลางที่ครบครันเลยนะคะ รวมขนาดกว่า 2 ไร่ ไม่ว่าจะเป็นตัวอาคารคลับเฮาส์ 3 ชั้น ที่มีฟังก์ชันการใช้งานครบ สระว่ายน้ำ และยังมีพื้นที่สีเขียวภายในโครงการ กับระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง ในราคาเริ่มต้นที่ 29 ถึง 50 ล้านบาท บรรยากาศในโครงการจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามกิ๊บไปชมกันค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าไปชมได้ในโครงการกิ๊บฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้ด้วย เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงาน HOMENAYOO ค่ะ ภาพรวมในการออกแบบของโครงการนี้นะคะจะเป็นสไตล์ modern European classic ค่ะ ซึ่งก็จะมีทั้งความหรูหราและเรียบเท่นะคะ ซึ่งเราจะเห็นตั้งแต่การออกแบบป้ายด้านหน้าโครงการดีไซน์เป็นป้ายขนาดใหญ่ที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน โดยทางเข้าออกตัวโครงการเนี่ยเขาจะมีทางเข้าออกหลักด้านหน้าอยู่ติดถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย 4 และทางเข้าออกอีกทางหนึ่งจะอยู่ด้านหลังโครงการติดถนนบางแวกค่ะ ซึ่งพอเราเข้ามาด้านในโครงการนะคะ ก็จะเจอกับบรรยากาศที่มีความร่มรื่นสไตล์แบบ Rainforest ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่ง key หลักที่เขาใช้ในการออกแบบโครงการให้มีบรรยากาศของความสดชื่นนั่นเองค่ะสำหรับตัว main gate ของโครงการด้านหน้านะคะเขาจะดีไซน์ออกมาเป็น double gate ค่ะคุณผู้ชม และจะมีการคัดกรองลูกบ้านด้วยระบบจดจำป้ายทะเบียน พร้อมทั้งมีเจ้าหน้าที่ประจำตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อคอยรักษาความปลอดภัย และยังมีการติดตั้งกล้อง CCTV ทั้งโครงการรวมทั้งหมดถึง 24 จุดด้วยค่ะ สำหรับตัว Facility หลักของโครงการจะแบ่งเป็น 2 โซนด้วยกันค่ะ โซนหลักจะอยู่ด้านหน้าตรงนี้ที่ยืนอยู่นะคะ ซึ่งพื้นที่บริเวณด้านหน้าก็จะมีการจัดเป็นสวนแล้วก็บ่อน้ำให้ความร่มรื่น มีจุดสำหรับการนั่งพักผ่อนให้ลูกบ้านนะคะ และจะมีตัวอาคารคลับเฮาส์3ชั้น โซนที่อยู่ติดกันเป็นอาคารพาณิชย์ของทาง Developer ซึ่งในอนาคตก็มี plan ว่าจะพัฒนาเป็นร้านอาหารหรือเป็นคาเฟ่ ซึ่งตรงนี้ที่มองว่าสามารถที่จะเซิร์ฟให้กับลูกบ้านในโครงการได้รับความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับพื้นที่ด้านในตัวอาคารคลับเฮาส์นะคะ โซนแรกจะเป็นโซน outdoor ค่ะ บรรยากาศก็จะมีความโปร่งสบาย ตรงนี้ลูกบ้านก็สามารถมานั่งพักผ่อนกันได้ และโซนนี้ก็จะเชื่อมต่อกับโซนที่เป็นห้องรับรองด้านใน เป็นโซนในร่มนะคะ ซึ่งลูกบ้านก็สามารถใช้รับรองแขกได้ หรือจะเปลี่ยนบรรยากาศมานั่งทำงานในห้องนี้ก็ได้ค่ะ ส่วนบนชั้น 2 ของตัวอาคารคลับเฮาส์จะเป็นฟังก์ชันของห้องฟิตเนส ซึ่งเขาจะมีการดีไซน์ให้ห้องดูมีความโปร่งสบาย ในห้องก็จะมีการจัดอุปกรณ์มาให้ครบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ cardio หรือ weight training และยังมีในส่วนของห้องน้ำแยกชายหญิงและล็อกเกอร์ไว้ให้ใช้งานในชั้นเดียวกัน ก็เรียกว่าสะดวกสบายเลยทีเดียวค่ะ และที่ชั้น 3 จะเป็นส่วนของสระว่ายน้ำค่ะคุณผู้ชม ซึ่งที่นี่ใช้เป็นสระระบบเกลือ ขนาดรวมของสระจะอยู่ที่ประมาณ 13 คูณ 5 เมตรค่ะ ซึ่งตัวสระก็จะมีการแยกสระเด็กไว้ให้ด้วย โดยการที่สระว่ายน้ำขึ้นมาอยู่ชั้น 3 เนี่ยเรามักจะไม่ค่อยเห็นในโครงการบ้านแนวราบนะคะ ก็จะให้วายในการออกกำลังกายที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งที่นี่ก็จะได้ในความเป็นส่วนตัว แล้วก็ได้บรรยากาศของวิวมุมสูงมากขึ้นด้วยนอกจากนั้นบรรยากาศในโครงการยังดูเรียบร้อยสบายตานะคะ เพราะที่นี่เขาเดินระบบสายไฟลงดินทั้งโครงการ รวมไปถึงการจัดผังของตัวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็นการวางตัวบ้านตามแนวทิศเหนือใต้ ซึ่งเป็นทิศที่ได้รับความนิยม ได้ลมดี แล้วก็ไม่โดนแดดร้อนในช่วงบ่ายด้วยค่ะ นอกจากนั้นเขายังมีการวางบ้านให้ได้เป็นลักษณะของบ้านแปลงมุมทุกหลังค่ะ ที่นี่มีแบบบ้านให้เลือกทั้งหมด 4 แบบด้วยกันค่ะ คือแบบบ้านสวีทวิลล่าที่ดินเริ่มต้น 100 ถึง 143 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 434 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้าน 4 ที่จอดรถ แบบบ้านมาสเตอร์วิลล่าที่ดินเริ่มต้นอยู่ที่ 108 ถึง 165 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 500 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้าน 4 ที่จอดรถ แบบบ้านพูลวิลล่าที่ดินเริ่มต้น 119 ถึง 137 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 531 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้าน 4 ที่จอดรถ และแบบบ้านลักซ์วิลล่าที่ดินเริ่มต้น 137 ถึง 230 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 628 ตารางเมตร ฟังก์ชัน 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ 2 ห้องแม่บ้าน และ 5 ที่จอดรถ บ้านตัวอย่างวันนี้พาทุกคนมาดูแบบบ้านไซส์ใหญ่สุดของโครงการค่ะ นั่นคือแบบบ้านลักซ์นั่นเองค่ะ หลังนี้พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 628 ตารางเมตร ที่ดินบ้านเริ่มต้นตั้งแต่ 137 ไปจนถึง 230 ตารางวาเลยค่ะ การตกแต่งภายนอกของตัวบ้านเป็นสไตล์ modern European classic โดยเขาจะเลือกใช้เป็นสี monotone ให้ความรู้สึกเรียบง่ายแต่ยังคงมีความหรูหราด้วย detail การตกแต่งที่ให้ feel แบบบ้านยุโรปบวกกับหน้ากว้างบ้านที่กว้างถึง 30 เมตรนะคะคุณผู้ชมให้ความรู้สึกที่มีความโอ่อ่าหรูหราสมกับความเป็นคฤหาสน์ค่ะ สำหรับการก่อสร้างตัวบ้านของโครงการนี้นะคะจะใช้เป็นระบบ conventional และใช้เป็นอิฐมวลเบาค่ะ ซึ่งข้อดีก็คือเราสามารถที่จะทุบเจาะต่อเติมตัวผนังได้ และยังมีคุณสมบัติที่ช่วยกันความร้อนที่จะเข้าสู่ตัวบ้านได้อีกด้วยค่ะสำหรับพื้นที่โซนแรกนะคะของตัวบ้านจะเป็นที่จอดรถสำหรับหลังนี้จอดได้ทั้งหมด 5 คันด้วยกัน โดยที่จอดรถเนี่ยเขาจะมีความลึกอยู่ที่ประมาณ 6 เมตรนะคะ ก็เรียกว่าสามารถจอดรถคันยาวๆได้เต็มคันเลยค่ะ ส่วนโครงสร้างที่จอดรถจะใช้เป็นโครงสร้างเดียวกับตัวบ้านในโซนในร่ม และตัวพื้นจะปูเป็นสแตมป์คอนกรีต นอกจากนั้นทางโครงการจะมีการติดตั้งตัว EV Charger และตัว Wall Box มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชมเราก็สามารถที่จะใช้ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าของเราได้เลย โดยทางโครงการก็มีการเดินระบบไฟแบบ 3 เฟส 30/100 มาด้วยนะคะ สามารถรองรับการใช้งานไฟแบบหนักๆได้เลย นอกจากนั้นในบริเวณที่จอดรถก็จะมีห้องเก็บของขนาดใหญ่ และมีประตูทางเข้ารองนะคะที่สามารถเข้าสู่ตัวบ้านได้ง่ายขึ้น ซึ่งเขาจะมีการติดตั้งตัว digital door lock มาให้ด้วยค่ะ ส่วนประตูทางเข้าหลักหน้าบ้านนะคะเขาจะมีการดีไซน์เป็นเฉลียงกว้างๆค่ะ บวกกับมีตัวซุ้มโค้งตกแต่งขนาดใหญ่ ให้บรรยากาศแบบบ้านสไตล์ยุโรป ส่วนประตูทางเข้าหลักเนี่ยเขาจะใช้เป็นบานไม้สักทั้งบานนะคะ รวมถึงมีการตกแต่งด้วยลูกฟักที่จะช่วยเสริมบรรยากาศให้ดูมีความเป็นบ้านยุโรปมากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับบ้านของโครงการนี้ทุกหลังนะคะเขาจะมาพร้อมกับ Siamese Technology ค่ะ ซึ่งเรียกว่าเป็นเทคโนโลยีที่จะช่วยให้ผู้อยู่อาศัยอยู่สบายแทบจะครบทุกมิติของการอยู่อาศัยเลยค่ะ ตั้งแต่ในเรื่อง Home Automation นะคะก็จะช่วยอำนวยความสะดวกในการอยู่อาศัยในตัวบ้าน ช่วยประหยัดพลังงานด้วย Solar System ขนาด 9.9 กิโลวัตต์ ระบบป้องกันเสียงรบกวนจากภายนอกตัวบ้านด้วย Soundproof Technology ที่จะมี Door and Window Seal มีระบบป้องกันกลิ่นคือตัว Smell Protection Technology นะคะ ซึ่งตัวนี้จะเป็นการแยกท่อระบายอากาศ เพื่อป้องกันกลิ่นอันไม่พึงประสงค์จากท่อระบายน้ำ และมีระบบ Air Ventilation System ซึ่งเป็นระบบหมุนเวียนอากาศในตัวบ้านตลอด 24 ชั่วโมง พร้อมเครื่องกรองอากาศ 3 ชั้นที่สามารถกรองได้ถึงระดับ PM 2.5 ช่วยลดทั้งแบคทีเรีย และช่วยลดทั้งกลิ่นไม่พึงประสงค์ภายในตัวบ้านและยังมาพร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว CCTV ที่ติดตั้งมาให้ทั้งที่บริเวณที่จอดรถ ภายในตัวบ้านชั้น 1 และชั้น 2 มีระบบสัญญาณการขโมย magnetic และ shock sensor โดยตัว magnetic เดี๋ยวเขาจะติดตั้งไว้ให้ที่ชั้น 1 และชั้น 2 และได้ shock sensor ที่ชั้น 1 ค่ะสำหรับฟังก์ชันโซนแรกนะคะ ตอนนี้เข้ามาได้ในตัวบ้านแล้วจะเจอกับพื้นที่โถงต้อนรับค่ะ ซึ่งเขาดีไซน์ออกมาเป็นโถงแบบ Double Volume ตรงนี้มีความสูงฝ้าเพดานถึง 6.4 เมตรเลยค่ะคุณผู้ชม เหมือนการต้อนรับเข้าสู่บ้านด้วยความโอ่โถงนะคะ โดยพื้นที่บริเวณนี้คุณผู้ชมเราสามารถทำเป็นโซนรับแขกได้นะคะ สามารถวางโซฟาขนาดประมาณ 5-8 ที่นั่งได้พร้อมชุดโต๊ะรับแขก ซึ่งถ้าใครที่มีลูกหลานหรือว่าเจ้าของบ้านเองเล่นเปียโนนะคะ โซนที่เหมาะจะวางเปียโนก็จะเป็นโซนบริเวณบันไดโค้งตรงนี้ก็จะทำให้บ้านดูแกรนด์มากขึ้นค่ะ เชื่อมต่อจากโซนพื้นที่โถงต้อนรับด้านหน้านะคะ เข้ามาสู่โซน Common Area ค่ะ ซึ่งเขาเป็นพื้นที่โถงขนาดใหญ่หน้ากว้างเลย เราสามารถจัดแบ่งสัดส่วนได้ครบทุกฟังก์ชัน ไม่ว่าจะเป็นโซน Pantry ห้องทานอาหาร และโซนนี้ค่ะที่เราจะพามาดูนั่นคือพื้นที่โซนห้องนั่งเล่นอีกโซนหนึ่งนั่นเอง ซึ่งในบ้านมาตรฐานเขาจะไม่ได้มีการกั้นมาให้แบบนี้นะคะ แต่เราก็สามารถเลือกได้เลย อยากจะให้เป็นสัดส่วนมากขึ้นก็กั้นแบบนี้ได้ ให้เป็นห้องนั่งเล่นพักผ่อนสำหรับครอบครัว แบบเป็นส่วนตัวมากขึ้นแยกจากโซนรับแขกด้านหน้า หรือจะเปิดโล่งไว้ก็ได้บรรยากาศที่โปร่งสบายไปอีกแบบค่ะสำหรับพื้นที่ด้านในคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าเป็นห้องขนาดกว้างมากค่ะ สามารถวางชุดโซฟาขนาด 5-8 ที่นั่งพร้อมชุดโต๊ะรับแขกได้แบบสบายๆเลย ฝั่งตรงข้ามก็สามารถติดตั้งชั้นวางทีวี ตู้โชว์ของต่างๆได้ และที่สำคัญคือพื้นที่ในโซนนี้เราสามารถที่จะเปิดเชื่อมไปยังเฉลียงข้างบ้านได้ บรรยากาศของสวนรอบๆนะคะ ก็ทำให้บรรยากาศในโซนนี้ดูมีความโปร่งสบายเหมาะกับการพักผ่อนมากขึ้นค่ะ เชื่อมต่อจากพื้นที่โซนห้องนั่งเล่นเข้ามาค่ะคุณผู้ชมจะมีห้องนอนชั้นล่างอีกหนึ่งห้อง ซึ่งห้องนี้ก็เรียกว่าทำฟังก์ชันออกมาให้ตอบโจทย์การอยู่อาศัยของผู้สูงอายุเลยนะคะ เพราะว่าตัวห้องเนี่ยเขาจะเปลี่ยนตัวพื้นเป็น absorption floor ที่จะช่วยซับแรงกระแทก ลดการบาดเจ็บจากการเกิดอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆได้ค่ะ และขนาดของห้องก็กว้างขวางนะคะ เราสามารถใช้เป็นห้องนอน และมีพื้นที่พักผ่อนส่วนตัวได้แบบสบายมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการวางเตียงขนาด king size พร้อมโต๊ะหัวเตียง อยากมีพื้นที่นั่งดูทีวีปลายเตียงก็สามารถจัดได้เลยค่ะ และที่สำคัญตัวห้องจะมาพร้อมหน้าต่างบานใหญ่นะคะที่ทำให้บรรยากาศดูมีความโปร่งสบายมากขึ้น แถมยังมีโซนที่เราสามารถทำ walk-in closet ได้แบบนี้ด้วย ห้องน้ำในตัวก็เตรียมฟังก์ชันมาให้เพื่อรองรับการอยู่อาศัยของผู้สูงอายุแบบ 100% นะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการออกแบบตัวประตูบานสไลด์ พื้นด้านในเป็น step free ทั้งหมดขนาดกว้างขวางนะคะ สามารถใช้งานได้สะดวกลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุต่างๆ และมาพร้อมกับอุปกรณ์ช่วยพยุงนะคะ ครบทุกส่วนทั้งที่บริเวณโซนโถสุขภัณฑ์และในบริเวณโซนอาบน้ำค่ะ โดยสุขภัณฑ์หลักๆของตัวบ้านที่นี่จะใช้เป็นของโคเลอร์นะคะ และสำหรับตัวห้องนอนผู้สูงอายุเนี่ยเขาจะได้เป็นแบบโถกึ่งอัตโนมัติมาแบบนี้เลยค่ะ กลับออกมาบริเวณโซน Common Area ค่ะคุณผู้ชมที่พามาดูโซนอื่นๆ โซนแรกคือพื้นที่ห้องทานอาหาร ในบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาจะจัดโต๊ะประมาณ 10-12 ที่นั่งมาให้ดูนะคะ ก็จะเห็นว่ามีระยะกำลังดีเลย มีมุมให้เราจัดเสิร์ฟอาหารได้โดยรอบ และที่สำคัญโซนนี้เขาจะมีประตูด้านหลังของตัวบ้านด้วยนะคะ เป็นแนวยาวเลยทำให้บรรยากาศมีความโปร่งสบาย และถ้าวันไหนมีปาร์ตี้มีบาร์บีคิวปิ้งย่างต่างๆนะคะ เรายังสามารถเปิดเชื่อมพื้นที่ออกไปที่โซนด้านนอกได้ และยังเป็นจุดที่ระบายอากาศได้ดีอีกหนึ่งจุดของตัวบ้านด้วยค่ะ เชื่อมต่อจากโซนห้องทานอาหารมาค่ะคุณผู้ชมเราจะเจอกับพื้นที่ส่วน pantry ขนาดใหญ่เลยทีเดียวค่ะ ซึ่งมุมนี้ในบ้านมาตรฐานจะเป็นพื้นที่โล่งๆที่เดินงานระบบต่างๆไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถเลือกชุด pantry แบบที่เราชอบมาติดตั้งกันได้เลยค่ะ ซึ่งด้วยขนาดเนี่ยเราสามารถใส่ได้หลากหลายฟังก์ชันนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นมุม Coffee Station โซนสำหรับเก็บไวน์ต่างๆ โซนเตรียมอาหารเบาๆ อุ่นอาหารตอนเช้านะคะ และยังมีจุดในการระบายอากาศเป็นหน้าต่างบานใหญ่ด้วยค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าหน้าต่างและประตูทุกบานของตัวบ้านนะคะ จะใช้ยี่ห้อ Tostem รุ่นท็อปสุด นั่นคือรุ่น Etis นั่นเองค่ะ อย่างตัวบานหน้าต่างเนี่ยเขาจะมีระบบที่ช่วยกันเสียงได้ถึง 40% การเปิดปิดบานจะเป็นแบบ Double Lock เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้น นอกจากนั้นตัวบานเนี่ยเขาจะมีความแน่นป้องกันแรงลมในการตีกลับได้นะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความปลอดภัยในการใช้งาน และช่วยให้บรรยากาศในบ้านน่าอยู่มากขึ้นค่ะ ติดกับพื้นที่โซน pantry เนี่ยเขาจะมีห้องน้ำรับรองแขกไว้ให้อีก1ห้องค่ะ ซึ่งภายในจะมีเฉพาะโซนแห้งเท่านั้น มีการเตรียมไว้ให้ทั้งอ่างล้างมือ โถสุขภัณฑ์อัตโนมัติ และโถสำหรับคุณผู้ชายแยกไว้ให้โดยเฉพาะค่ะ ส่วนความสูงฝ้าเพดานในมาตรฐานในชั้น1เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2.9 เมตร และพื้นมาตรฐานจะปูด้วยกระเบื้องพอร์ซเลนแผ่นใหญ่ค่ะ สำหรับโซนต่อมานะคะที่พามาดูเป็นโซน service ค่ะคุณผู้ชม ฝั่งซ้ายมือตรงนี้เขาจะเป็นห้องเก็บของ ซึ่งได้เป็นห้องขนาดใหญ่เลยนะคะ จะไว้เก็บพวกถุงกอล์ฟกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ หรือจะเป็นจักรยานเนี่ยตรงนี้มองว่าสามารถจุได้ครบเลยนะคะ ส่วนประตูทางนี้จะเป็นประตูที่เราเข้ามาจากที่จอดรถค่ะ เชื่อมต่อเข้ามาด้านในเป็นโซนของห้องครัวไทยแล้วค่ะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เขาจะมีกั้นแยกไว้ให้อย่างเป็นสัดส่วนแล้ว ในบ้านมาตรฐานจะเป็นพื้นที่ห้องโล่งๆนะคะ เราก็สามารถเลือกเคาน์เตอร์แบบที่ชอบมาติดตั้งได้เลย โดยเขาจะมีการเดินงานระบบต่างๆไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ขนาดครัวเนี่ยถือว่ากว้างเลยค่ะคุณผู้ชมสามารถเข้ามาทำงานพร้อมๆกันหลายคนได้ โดยส่วนของห้องครัวไทยเนี่ยเขาจะมีหน้าต่างสำหรับระบายอากาศไว้ให้นะคะ ก็เป็นบานใหญ่เลย โซนนี้ก็จะเปิดออกไปบริเวณโรงจอดรถได้ค่ะ เชื่อมต่อจากห้องครัวไทยเข้ามาก็จะเป็นโซนของ maid area ค่ะคุณผู้ชม ซึ่งพื้นที่โซนแรกก็จะเป็นห้องซักรีดหรือว่าห้อง laundry นะคะ ก็จะมีเป็นสัดส่วนและอยู่ในร่ม เป็นห้องที่มีพื้นที่กว้างเลย เหมาะสำหรับการจัดการเสื้อผ้าเยอะๆนะคะ และในโซนนี้ก็จะมีห้องแม่บ้านเตรียมมาให้ 2 ห้อง ตรงกลางจะเป็นส่วนของห้องน้ำของแม่บ้านค่ะ และจากโซนนี้ก็สามารถเชื่อมต่อออกไปในโซนซักล้างด้านนอกได้ โดยพื้นที่ลานซักล้างข้างนอกเขาจะมีการเทพื้นปูกระเบื้องไว้ให้เรียบร้อยแล้ว และจะมีการลงเสาเข็มหกเหลี่ยมลึก 4 เมตรไว้ให้ ซึ่งตัวประตูของพื้นที่บริเวณนี้นะคะ ก็จะใช้เป็นสเปคที่เราสามารถเลื่อนเปิดระบายอากาศได้ โดยที่เราไม่ต้องเปิดตัวบานประตูออกไปค่ะ ไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของตัวบ้านก็คือบันไดนั่นเองค่ะคุณผู้ชม ซึ่งที่นี่เขาทำออกมาให้เป็นบันไดวนนะคะ จะทำให้บ้านดูมีความคลาสสิกมากขึ้น โดยโครงสร้างของตัวบันไดจะใช้เป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กส่วนลูกนอนจะปิดผิวด้วยไม้สักแท้ นอกจากนั้นยังมีการดีไซน์ตัวราวจับด้วย rough iron นะคะ ซึ่งจะเพิ่มความดูคลาสสิกให้กับตัวบ้านมากขึ้นค่ะ สำหรับพื้นที่บนชั้น 2 โซนแรกนะคะ ขึ้นมาจะเจอกับพื้นที่โถงอเนกประสงค์ขนาดใหญ่และความสูงฝ้าเพดานที่ชั้น 2 จะสูงถึง 3 เมตร ทำให้ห้องดูมีความโปร่งและโอ่อ่ามากขึ้นค่ะ ส่วนพื้นชั้น 2 เนี่ยเขาจะเปลี่ยนเป็น Engineering Wood ให้ความรู้สึก cozy เหมาะกับการพักผ่อนมากยิ่งขึ้น โดยในโถงอเนกประสงค์ตรงนี้นะคะ เราสามารถปรับได้หลากหลายฟังก์ชันเลย ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่นั่งพักผ่อน Family Area หรืออาจจะแบ่งบางส่วนให้เป็นโซนทำงานก็ได้ โดยพื้นที่ตัวโถงเนี่ยเขาจะได้ช่องแสงขนาดใหญ่ทั้งฝั่งหลังบ้าน และยังสามารถมองลงไปเห็นส่วนที่เป็นโถง Double Volume ชั้นล่างด้วยค่ะ บ้านหลังนี้เนี่ยเขาจะมีถึง 5 ห้องนอนค่ะคุณผู้ชม และบนชั้น 2 จะมี 4 ห้องนอนด้วยกัน ห้องแรกที่กำลังจะพามาดูคือห้อง Master Bedroom ค่ะ ซึ่งตัวห้องเนี่ยมีขนาดใหญ่สุดนะคะ แล้วก็จะมีลักษณะรูปทรงเป็นกึ่งๆตัว L ซึ่งขนาดของห้องที่กว้างมากเนี่ยเขาสามารถจัดแบ่งสัดส่วนได้เลย อย่างในบ้านตัวอย่างเขามีการจัดแบ่งห้องมาให้นะคะ จะเห็นว่าตัวห้องเราสามารถกั้นเป็นเหมือนโซนต้อนรับแบบนี้ได้ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่โซนพักผ่อนและ Walk-in Closet ค่ะพอเราเข้ามาที่โซนด้านในนะคะ โซนนี้จะเป็นพื้นที่พักผ่อนขนาดใหญ่ ใครอยากจะมีห้องนั่งเล่นส่วนตัว พื้นที่มุมทำงานส่วนตัว สามารถจัดได้เลยในห้องนี้ โซนพักผ่อนวางเตียงขนาด King Size หรือใครชอบนอนเตียงใหญ่กว่านี้ จะทำเป็นแบบ Custom Size มาวางก็ได้ ปลายเตียงมีพื้นที่ห้องนั่งเล่นแบบส่วนตัวแบบนี้ได้เลยค่ะ และจุดเด่นอีกอย่างของห้องนี้คือเขาจะมีระเบียงในตัวมาด้วย เป็นระเบียงหน้ากว้างนะคะ รับกับตัวหน้าต่างแล้วก็ประตูของตัวห้องที่เขาดีไซน์ออกมาให้ได้บรรยากาศของบ้านยุโรปมากขึ้นค่ะ มาที่อีกโซนหนึ่งของตัวห้องค่ะ ตอนนี้เรายังอยู่ในห้อง Master Bedroom นะคะ แต่เขามีการดีไซน์ให้เป็นลักษณะของตัวโถงทางเดินขนาดย่อมๆ มายังส่วน Walk-in Closet ค่ะ ซึ่งพื้นที่ด้านในตรงนี้นะคะ เราก็สามารถ built in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ได้เลย แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่าขนาดของห้อง Walk-in Closet ที่เห็นเนี่ยอาจจะมีขนาดไม่พอเพราะเรามีเสื้อผ้าเยอะ ก็สามารถขยับขยายปรับเปลี่ยน layout ได้เองเลย เพราะว่าในบ้านมาตรฐานเขาจะเป็นห้องขนาดใหญ่โล่งๆค่ะ ติดกับโซน Walk-in Closet เป็นห้องน้ำในตัวของ Master Bedroom ห้องน้ำของ Master Bedroom เนี่ยเรียกว่าพิเศษกว่าห้องอื่นๆแน่นอนค่ะ เพราะว่ามีขนาดใหญ่ที่สุด และมีฟังก์ชันมาให้ครบที่สุดด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวอ่างล้างมือแบบ His and Her มีตัวอ่างอาบน้ำแบบ Stand Alone มาให้ด้วยนะคะ ก็สามารถนอนแช่น้ำได้เลยเป็นไซส์มาตรฐาน ส่วนของห้องน้ำและห้อง shower ก็จะมีการกั้นแยกไว้ให้เป็นสัดส่วนนะคะ ซึ่งเขาก็จะกั้นมาให้แล้วเรียบร้อย ในส่วนของห้อง shower ติดตั้งมาให้ทั้งตัว hand shower และ rain shower ส่วนตัวห้องน้ำตรงนี้เขามีติดตั้งโถแบบอัตโนมัติ และโถสำหรับคุณผู้ชายแยกมาให้ค่ะ และสำหรับอีก 3 ห้องนอนนะคะ เขาจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านแยกจากโซน Master Bedroom ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ ก็จะช่วยให้การอยู่อาศัยมีความเป็นสัดส่วนมากขึ้นของแต่ละห้องนะคะ ห้องแรกที่พามาดูห้อง Double Master Bedroom ค่ะ เรียกว่าเป็นห้องที่ฟังก์ชันได้เท่า Master Bedroom เลยค่ะ จะมีความต่างแค่ตัวขนาดของตัวห้องเท่านั้นเอง แต่ก็ยังได้ห้องที่มีขนาดใหญ่มากๆอยู่เลยนะคะ จากที่คุณผู้ชมเห็นตัวห้องเนี่ยเขาจะเน้นเป็นห้องหน้ากว้างค่ะ ตัวผนังเบาต่างๆที่เขากั้นมาให้เนี่ยเราจะไม่ได้นะคะ เป็นห้องแบบมาตรฐานโล่งๆ เราสามารถเลือกปรับเปลี่ยนพื้นที่ใช้สอยได้เองเลย ซึ่งขนาดของตัวห้องเราสามารถวางได้ทั้งเตียงขนาด king size มีมุมสำหรับการนั่งพักผ่อนแบบส่วนตัว และที่สำคัญตัวห้องเนี่ยเขายังมาพร้อมกับระเบียงหน้ากว้างในตัวด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่ทำให้ห้องดูโปร่งขึ้น เราจะปลูกต้นไม้ริมระเบียง หรือว่าเอาไว้ออกไปยืนชมวิวภายในโครงการก็ได้ค่ะ ส่วนอีกฝั่งนึงนะคะสำหรับห้องนี้เขาจะมี layout ที่แบ่งค่อนข้างชัดเจนอยู่ในตัวอยู่แล้ว คือสามารถจะทำเป็นโซน walk-in closet แบบเป็นสัดส่วนบริเวณนี้ได้เลย จะอยู่ใกล้กับส่วนห้องน้ำพื้นที่ตรงนี้เขาจะมีหน้าต่างมาให้ด้วยค่ะ ก็จะช่วยรับแสงธรรมชาติเข้ามา ช่วยให้เวลาเราเลือกสีเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องสำอางเนี่ยก็จะตรงมากขึ้นค่ะ และห้องน้ำในตัวได้มาเทียบเท่า Master Bedroom เลยค่ะ มีการแยกฟังก์ชันไว้ให้ครบ ได้อ่างล้างมือแบบ His and Her อ่างอาบน้ำแบบ Stand Alone Size มาตรฐานลงไปนอนแช่ได้ และในส่วนของตัวห้องน้ำและห้อง shower กั้นแยกไว้ให้เป็นสัดส่วนเช่นกัน เรียกว่าได้สเปคที่เท่า Master Bedroom ครบทุกอย่างเลยค่ะ และห้องนอนห้องถัดมาค่ะคุณผู้ชมสำหรับตัวห้องนี้เขาจะเน้นเป็นห้องหน้ากว้างเหมือนกัน แต่ทางโครงการเขามีการปรับเปลี่ยนฟังก์ชันมาให้ดูเหมือนเป็นห้องอ่านหนังสือ ซึ่งจริงๆแล้วตัวห้องเราสามารถใช้งานได้หลากหลายนะคะ จะเป็นห้อง home theater หรือจะปรับเป็นห้องทำงานก็ได้ค่ะ ถ้าใครอยากจะใช้เป็นห้องนอนก็แน่นอนว่าสามารถปรับได้เช่นกัน เพราะว่าตัวห้องนี้เขามาพร้อมห้องน้ำในตัว ซึ่งมีการแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้ครบฟังก์ชันเลยค่ะ จึงสามารถรองรับการปรับการใช้งานได้หลากหลาย และมีการใช้งานที่เป็นส่วนตัวค่ะ และห้องนอนห้องสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมห้องนี้เรียกว่าเป็นห้องที่มี sizing ขนาดเล็กที่สุดในบรรดาห้องนอนทั้งหมด แต่ขนาดว่าห้องนี้เป็นห้องนอนเล็กนะคะก็ยังเห็นว่ามีขนาดใช้สอยที่กว้างขวางเลย วางเตียงขนาด king size ยังได้ค่ะ และในห้องก็จะมีพื้นที่ให้เรา built in ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ โต๊ะเครื่องแป้งหรือจะเป็นโต๊ะทำงานก็ได้ ที่สำคัญตัวห้องจะมาพร้อมห้องน้ำในตัวที่มีการแยกโซนแห้งโซนเปียกไว้ให้แล้วเรียบร้อย ถ้าใครไม่อยากใช้เป็นห้องนอน ห้องนี้ก็ยังเหมาะเป็นห้องทำงาน หรือจะเป็นห้องสตูดิโอก็ได้ค่ะ สำหรับตัวโครงการ Monsane Exclusive Villa ราชพฤกษ์-ปิ่นเกล้าเป็นโครงการสำหรับคนที่กำลังมองหาซื้อบ้านหลังใหญ่ ที่มีโจทย์สำคัญในการเลือกซื้อบ้านคือตัวทำเลที่ติดถนนใหญ่ และต้องเดินทางเข้าออกตัวเมืองได้สะดวก โดยเฉพาะในโซนฝั่งสาทรและการเดินทางไปสิริราช หรือเป็นผู้ประกอบการนะคะที่มีกิจการในโซนฝั่งบางบอนพระราม2ก็สามารถใช้เส้นกาญจนาเนี่ยวิ่งตรงไปถึงได้เลยค่ะ ส่วนรูปแบบของตัวบ้านนะคะที่นี่ทำบ้านออกมาได้ตอบโจทย์การอยู่อาศัยแบบเป็นครอบครัวใหญ่เลยค่ะ ด้วยฟังก์ชัน 4-5 ห้องนอน และจอดรถได้ 4-5 คัน รวมไปถึงมีห้องแม่บ้านในบ้านทุกหลังค่ะ ก็เหมาะกับคนที่มีแม่บ้านอยู่ประจำนั่นเอง นอกจากนั้นโครงการนี้นะคะเขายังเลือกใช้ระบบการก่อสร้างด้วย conventional จึงสามารถที่จะตอบโจทย์การอยู่อาศัยหลาย ๆ generation ได้ เพราะว่าด้วยโครงสร้างของตัวบ้านสามารถที่จะรองรับการปรับปรุงต่อเติมหรือ renovate ในภายหลังได้ กับอีกข้อสำคัญคือทาง Siamese Asset เนี่ยเขามีการใส่ Siamese Technology มาให้ในตัวบ้านนะคะ ซึ่งจะสามารถตอบโจทย์การอยู่อาศัยได้หลากหลายมิติ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความปลอดภัย สภาวะแวดล้อมภายในตัวบ้าน และการอำนวยความสะดวกต่างๆ กับอีกหนึ่งข้อสำคัญคือทาง Siamese Asset เนี่ยเขามีbackground ที่เราสามารถมั่นใจได้ในเรื่องของโครงสร้างต่างๆ ด้วยค่ะ นอกจากนั้นตัวโครงการนี้ยังเหมาะกับคนที่มองหาความเป็นส่วนตัว เพราะที่นี่จะมีเพียงแค่ 59 ยูนิตเท่านั้นนะคะ และก็มีพื้นที่ส่วนกลางมาให้ใช้งานถึง 2 ไร่ด้วยกัน กับตัวอาคารคลับเฮาส์ที่มีฟังก์ชันหลักๆ มาให้ใช้งานครบ โดยจะมีทั้งตัวสระว่ายน้ำฟิตเนส พื้นที่พักผ่อน และมีพื้นที่สวนกับการออกแบบบรรยากาศภายในโครงการให้มีความสดชื่นแบบ Rain Forest นะคะ ซึ่งกิฟมองว่าน่าจะถูกใจคนที่รักธรรมชาติอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับราคาของโครงการนี้นะคะ เริ่มต้นจะอยู่ในช่วง 29 ไปจนถึง 50 ล้านบาท ส่วนแบบบ้านที่พาชมในวันนี้แบบบ้าน Lux Villa ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 40 ล้านบาท ค่าส่วนกลาง 55 บาทต่อตารางวาต่อเดือนค่ะ และถ้าคุณผู้ชมสนใจโครงการนี้นะคะ ก็สามารถเข้ามาชมบ้านตัวอย่างในทุกวันตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น หรือถ้าอยากโทรเข้ามาสอบถามข้อมูลก็สามารถโทรมาได้ที่เบอร์ 1306 ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของโครงการ Monsane Exclusive Villa ราชพฤกษ์-ปิ่นเกล้า ถ้าชอบคลิปแบบนี้ที่ฝากคุณผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe HOMENAYOO Channel ไว้ด้วยนะคะ หรือถ้าใครที่ต้องการอ่านรีวิวแบบละเอียดเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ HOMENAYOO.com หรือ Facebook Fanpage HOMENAYOO.fc หรืออยากจะเข้าไปดูคลิปสั้นๆ ก็สามารถเข้าไปได้ที่ช่องทาง TikTok Search HOMENAYOO ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้กีและทีมงานต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ